จะได้จำเพาะเจาะจง แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก่อนนั้นก็หามิได้ โดยมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงพร้อมกัน ยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อกระทำกฐินถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวรรณนาไว้ว่า พระภิกษุรูปใด ประกอบด้วย ศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรม8ประการ มีบุพกรเป็นต้น พระภิกษุสงฆ์รูปนั้น จึงควรเพื่อรับผ้ากฐิน